เหตุการณ์ที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ โรงรับซื้อส้มเขาก็มีการใช้แก๊สเพื่อบ่มส้มเพื่อให้ส้มมันสุกปรากฏเกิดแก๊สระเบิดนะฮะ เนี่ยโกดังเนี่ยพังเสียหายครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2คนนะครับ เหตุการณ์นี้อยู่ที่หมู่ที่3ตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ ที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามีส้มเนี่ยทั้งหมด250ตะกร้าน้ำหนักรวมประมาณ 6,000 กิโลกรัม กระจายเกลื่อนไปหมดนะครับ แล้วก็หลังคาของโรงงานเป็นหลังคาเมทัลชีต ห้องพักภายในโรงงานฝ้าเพดานอะไรต่างๆเนี่ยเสียหายนะครับ ขณะเดียวกัน เขาบอกว่าสาเหตุเกิดจากแก๊สที่บ่มนั้นเกิดความร้อนและเกิดแรงอัดจนระเบิด มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2คนก็คือนางวรรณาโต๊ะทน เป็นแม่ยายเจ้าของโรงงานได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะเนื่องจากฝ้าเพดานร่วงลงมาโดนหัว อีกคนหนึ่งเป็นคนงานครับชื่อนายโพคินแสงทองครับได้รับบาดเจ็บแก้วหูฉีก เสียงของแรงระเบิดนั้น ได้ยินไกลไปถึง ตำบลแม่สินจังหวัดสุโขทัยซึ่ง ระยะทางเนี่ยห่างไปตั้ง30กิโลเมตร ยังมีคนได้ยินเสียงระเบิดนะฮะดังไกลไปถึงนู่นเลยนะครับนี่นะฮะ เสียงดังมาก ปลัดอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นางสิริมาปาลาดพร้อมฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเห็นบอกว่าทางโรงงานไม่ได้มีการทำประกันความเสียหายไว้ด้วยนะครับ เจ้าของโรงงานครับนางกวิสรางามวงบอกว่าขณะเกิดเหตุนั่งทำบัญชีอยู่ภายในห้องได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น ถึงขั้นไม่ได้สติและมึนงง สามีวิ่งเข้ามาในห้องแล้วก็บอกว่าแก๊สระเบิด ซึ่งมีการบ่มส้มนะฮะเป็นแก๊สที่ใช้บ่มส้มก็ทำมาโดยตลอดก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะ โดยจะใช้แก๊สเนี่ยประมาณ7กิโลกรัมนำไปวางแยก วางตามจุดต่างๆระหว่างรางส้มและใช้ผ้าใบคลุมปิดให้มิดชิดบ่ม1คืนส้มก็จะสุกเหลือง แต่วันเกิดเหตุหลังจากที่คลุมพลาสติกเสร็จประมาณ10นาทีก็เกิดระเบิดขึ้น
บ่มนี่แล้วก็บ่ม กันประจำก็บ่เคยเกิดขึ้นบ่มมาประมาณ
เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
3-4 ปีกับบ่เคยแต่มันอยู่ๆบ่มได้ประมาณสัก10 นาทีนะเจ้ามันก็บ่มขึ้นมาเลยแต่ละคนก็บ่ฮู้เรื่องแล้วบ่ฮู้กำก็วิ่งหนีกัน เอาแก๊สใส่ ก๊อกให้เจ้าแล้วที่นี่ก็เอาน้ำ เขาก็ใส่หั่นนะเนาะเอาขวดอะยดน้ำยดไปลงในหั่นแล้วเขาก็คลุมผ้าเลยอะเจ้า ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังเพราะไฟหยังเขาก็บ่ได้จุดบ่ฮู้สึกตัวกันพักนึงอะเจ้าพอฮู้สึกตัวก็วิ่งกันอะ คือไปเอาหลาน
ก็อยู่ระหว่างการสำรวจเรื่องความเสียหายนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยส้มเนี่ย 6,000 กิโลกรัมนี่ก็เสียหายเกือบหมดเลยนะครับไอ้ที่ว่าเตรียมจะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะฮะ ส่วนโกดังโรงงานต่างๆเนี่ยก็สภาพอย่างที่เห็นนะหลังคาเปิดนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ นี่นะฮะ โรงงานรับซื้อส้มแล้วก็บ่มให้สุกแล้วก็นำไปขาย